สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราตายายพังแม่เจ้าขุนกับพังแม่มะลินะคะ ได้พากันมาตัดหญ้าให้กับช้างชราทั้งสองเชือกนะคะหญ้าอ่อนๆนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า ดูตาใกล้จะเต็มรถแล้วนะคะ ตาแบกนะคะ แบกไปใส่สลิงนะคะ มาแต่เช้าๆเลยนะคะกลัวฝนตกนะคะฟ้าครึ้มๆนะคะ ฝนตกก็ได้มาตากฝนนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า คะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ พวกเราตายายนะคะได้มาตัดหญ้านะคะ ให้กับช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ พังแม่เจ้าคุณกับแม่แม่มะลิได้ทานนะคะ ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ สวยๆงามๆนะคะ แม่พ่อจ๋า ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ คิดหวังสิ่งใดได้ดั่งใจปรารถนานะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ พวกเราตายายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ตอนนี้ตาก็แบกหญ้ามาแล้วนะคะเพื่อจะไปซาเล้งแล้วนะคะ จะเต็มรถแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเรามาแต่เช้าเลยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ พวกเราตายายด้วยนะคะ ฝากพังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลิด้วยนะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ เต็มรถแล้วนะคะ ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ อีกหนึ่งแบกนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะแม่แม่จ๋า ต้นหญ้าอ่อนๆก็กว่าจะเต็มรถนะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ช่วยเติม ช่วยซื้อผลไม้พวกเราก็เก็บสะสมนะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็ซื้ออาหารหลักคือต้นสับปะรดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ พวกเราตายายด้วยนะคะ ทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ท่านได้ช่วยเหลือทั้งช้างทั้งคนพอได้กินได้อยู่รอดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้ากราบขอบพระคุณจ้า